วันนี้หมอแพทย์มาสอนทำ BLUEBERRY ชีสเค้กโยเกิร์ตค่ะ หมอแพทย์ใช้โยเกิร์ตของเพชรสมัยนะคะ เป็นโยเกิร์ตนมแพะของสัตว์เลี้ยงนี่แหละค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่หมดขวดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ สองฟองค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ พยายามตีให้เข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ BLUEBERRY ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ นาน ห้าสิบ นาทีค่ะ เสิร์ฟนะคะก็คือใส่นะคะ ตัวซิลิโคนก็ได้ค่ะ เวลาแกะมันก็จะออกมาง่ายนะคะ โรย BLUEBERRY หน้าสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เข้าตู้อบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมอแพทย์ลองชิมดูแล้วนะคะ มันก็จืดๆนะคะ แต่เมื่อรวมความหวานของ BLUEBERRY ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ เนื้อมันก็จะนิ่มนะคะ สุนัขอายุมากก็สามารถทานได้ง่ายๆค่ะ มะลิกับหอยจุ๊บชอบมากเลยค่ะ วันหลังจะทำให้กินอีกค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ